สิทธิกัมมังอาราธนามหายานสิทธิกัมมังมหาพุทโธถ้าบังเกิดเป็นอนุสงส์บุญบันดาล มนุษย์ทั้งหลายเพียรภาวนาด้วยบุญกุศลมนุษย์ทั้งหลายเพียรด้วยกิเลสแห่งบุญกรรมอำนาจวาสนาข้าพเจ้าขอเดชะบุญบารมี แก้วทั้งเก้าประการจงเป็นบุญบันดาลให้มนุษย์ผู้แสวงบุญผู้แสวงแห่งทรัพย์สินเงินทองจงบังเกิดเป็นชาดกมหายานให้บังเกิดเป็นพุทธมกรรมมหามุนีอำนาจวาสนายากตานังโหตุ ประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
ใช่ใช่ลูก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บุญให้เพิ่นเป็นวันแรกมันจะเป็นสายอริยนสงฆ์ของเพิ่นเห็นบ่
ค่ะ
สิทธิกัมมังอาราธนามหายานสิทธิกัมมังมหาพุทโธถ้าบังเกิดเป็นอนุสงส์บุญบันดาลมนุษย์ทั้งหลายเพียรภาวนาด้วยบุญกุศลมนุษย์ทั้งหลายเพียรด้วยกิเลสแห่งบุญกรรมอำนาจวาสนาข้าพเจ้าขอเดชะบุญบารมี แก้วทั้งเก้าประการจงเป็นบุญบันดาลให้มนุษย์ผู้แสวงบุญผู้แสวงแห่งทรัพย์สินเงินทองจงบังเกิดเป็นชาดกมหายานให้บังเกิดเป็นพุทธมกรรมมหามุนีอำนาจวาสนายากตานังโหตุ ประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
ใช่ใช่ลูกได้บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาทีเด้อ
จะเป็นย่ามดีเนาะค่ะปู
อืม
แต่ว่า แต่ว่าบ่แม่นปูใบออกมาบ่ <laughs>
ไปมาแล้วบ้า
แต่ว่าปูบ่ได้เข้าทรงนี่เป็นเสียงเบาเสียงคอยเนาะค่ะแต่เมื่อนั้นนี่ฮ้อง ที่อยู่ในคลิปน่ะฮ้องก็บัก เสียงดังฟังชัดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ปูอะเสียงเบาๆไหมครับปู เอฟ ซี เพิ่นว่าปูเสียงเบาจังว่าซั่น
อืมเดี๋ยวเวลาเราเข้าพิธีเราก็อาจสิกระตุ้นเอาให้
อ๋อ
คอย power เอา
ค่ะ
ปากธงก็ได้ยินปู่
อ่า
<laughs>
ปากทงอะไรกิน
อ่า
ปากทงก็ได้ยินติ
อัน
ปากทงก็ได้ยินปากทงได้บ่ล่ะปากทง ได้ยินซื่อๆแต่ว่าบ่ได้บ่
อืม
อ่ะ
บ่ได้ผู้มนุษย์ผู้นั้นบ่มีบุญวาสนาเด้อลูกบ่ได้
อ๋อนั่น
เอาไก่มาให้เพิ่นหาผู้มีบุญวาสนาเอาไก่มาให้ก็บ่มี
อืมเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกตอนเพิ่นลงเพิ่นนั่นเอาไก่บ่ครับปู่
เพิ่นว่าหันถือหวยให้เอาไก่มาถวายเพิ่น
อื ม เอาวันที่ผ่านมาเนาะค่ะ ผู้ใดได้โชคแล้วก็ได้เดินทางมาเนาะค่ะก็อย่าลืมไก่มาถวายปู่เด้อเพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้สามตัวตรงๆเลยเนาะค่ะ
แม่น ครับเพิ่นว่าหันหวยเบิ้ลหวยหาบมันจะเป็นเก้าเจ็ดเก้า
ถ้า
หันบ่เบิ้ลบ่หาบก็คือสี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้าสี่สี่เก้าอยู่ซ้ำนั่นนะ
อืมแม่นอยู่ค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปจะได้ยินนะคะ
อืม
แต่วันนี้เนาะค่ะปู่
เก้าสี่เก้า เก้าเจ็ดเก้านะคะเนาะบอกสองเทื่อ
ปู่ได้ยินชัดเนาะ
ก็แม่นอ่าถ้าตัวเบิ้ลตัวหาบถ้ามันมามันเบิ้ลมันหาบหวยจะเป็นเก้าเจ็ดเก้า ที่เราห้องที่เราบอกแต่ก็หาผู้มีบุญพวก พวกเพิ่นบ่ได้มาพวกเพิ่นติดตามใน YouTube ในไลฟ์ต่างๆเพิ่นก็สิพอได้ทราบกันอยู่ดอกลูก
ค่ะ
แต่ที่จะว่ามันสิได้เต็มกันบ่
เพราะว่ามันตรงเลขกันนั่นเนาะค่ะ
บ่เต็ม
อืมก็สิได้แค่ครึ่งหนึ่งกันแม่งครับ
ค่ะอ่าแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะค่ะปู
อืมเมื่อนี้เอาไหมลูกอ่าเป็นยังบุญเอาคักๆเอาชัดๆเอาตรง
ค่ะ อ่า
แล้วมือนี้เนาะปูเนาะ
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้าก็บ่แน่เด้อค่ะ
ๆแมน
เอฟ ซี สองสี่เก้า เอฟ ซี มิเพิ่นคอมเมนต์มาแล้ว <laughs> ก็ให้ให้
พิจารณาเนาะ พิจารณาสองสี่เก้านำแม่นบ่ค่ะ
มันอยู่ที่ดวงน้ำเนาะค่ะปูอาจจะจับเอาคำเว้าปู
บุญบันดาลอำนาจวาสนาสิ่งไหนประการใดที่มนุษย์พึงอนุสงส์ล่ะจะแสวงด้วยบุญกรรมเฮาบ่มีบุญเฮาบ่ได้ได้ลูก
ค่ะ
ค่ะ
บุญเก่าเฮาบ่มีบุญใหม่เฮาบ่สร้างท่านทำให้มันแมน
ค่ะ
เสียมันแดนขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเทวดานั่นคงแนมบ่ทันเห็น
ค่ะขนาดบอกตรงๆยังบ่ได้ก็มีผู้บ่ได้ก็มี
ก็ยังบ่ได้ ก็ยัง
สามตัวตัวก็ยังบ่ได้
บาง แม่
ที่จริงแล้วซื้อสามโตแม่นได้เด้เนาะ
อ่า
ถ้าสองโตบ่ได้ก็ได้
เจ
เมื่อนี้เอาใหม่ฟังเพิ่นคักๆขอเพิ่นดีๆให้มันมีให้มันได้ให้มันแมนมันจังสิบ่อึดบ่อยาก
เจตูได้ยินชัด จ้ะ บางคน แม่นจ้ะบางคนก็ว่าตัวใดแน่ปูมันมันมันจะเป็นปริศนาที่ปูให้ผู้ที่มีดวงกับปู
แม่น
จังค่อยสิได้เนาะค่ะปู
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นบอกคักเนาะเจตูได้ยินตัวใด
เก้าเจ็ดเก้ากับเก้าสี่เก้า
เนาะนั่นส่วนมากเสียงส่วนมากก็ว่าได้ยินเก้าเจ็ดเก้ากับเก้าสี่เก้า
เก้า
ก็มีเท่านั้นแหละ
คือสองค่ะคือสองอย่าง
ค่ะ
เออมีสองอย่างเพราะเพราะท่านต่อเนื่องว่าถ้าหวยเบิ้ลหวยหาบมันจะเป็นเก้าเจ็ดเก้าตอนช่วงหลัง
ค่ะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเก้า
ถ้าไม่เบิ้ลไม่หาบก็คือสี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้าเก้าสี่อยู่ถึงกันละ
ค่ะ
เน้นตัวนั้น
ค่ะ
แต่ว่าส่วนหลายคนสิจับเก่าสี่เนาะค่ะ
งวดนี้เพิ่นอยากได้กล้วยเผือก
เพิ่นอยากได้กล้วยเผือกบ่
แม่นอยากได้กล้วยดอนให้มันถือเขาก็เอากล้วยดอนกล้วยเผือกมา
กล้วยเผือก
ฟังฟังดี
ถวายจากสีดำกลายเป็นกล้วยดอนก็คือบารมีเพิ่นขึ้นแล้วก็คือเมื่อก่อนมีสร้างดำเพิ่นก็อยากได้สร้างดอนสร้างเผือก
ๆค่ะ
นี่เพิ่นอยากได้กล้วยดอนกล้วยเผือก
ฟังดีๆเด้อเอฟ
อันงวดนี้เห็นผู้ใดมีบุญวาสนาสินำผ้าบ่อัฐมายานสิมีมนุษย์ที่เข้ามานี่งวดนี้สิมีอยู่หาต้นที่สิไว้ได้กสินบุญหลายอาจสิมนุษย์หาต้นนั่นก็ได้สิได้นำผ้าแห่งกระบือสีเผือกหรือกล้วยเผือกเข้ามา
ซี สาธุ
ให้เจ๊ตูเป็นตนหนึ่งเด้อปูเด้อ
ถวาย อืมอันเฮาสิติดหนึ่งในไอ้หาบ่เฮาก็ลองเบิง
ค่ะ
จ้า
แต่ว่าปูว่าในนี่สิมีหาคน
ในพิธีกรรมมือนี่ล่ะ
อ๋อในพฤติกรรมเนาะค่ะ
อืม
ไอเพจพระรวยได้น้ำแน่เด้อค่ะ
กันลองเบิ่งติลูกฟังฟังให้ได้ยินเต็มหู
ค่ะ
ให้รู้เต็มใจใส่สติและปัญญาเป็นศาสตร์คนเฮามีสติมีปัญญาความศรัทธาคุณงามความดีความตั้งมั่นอยู่ในวิริยานมหาพุทโธคำว่าโพธิสัตว์ก็สิบังเกิดคำว่าอานิสงส์แห่งยักษ์ม่านก็สิบ่มีมาหาก็เพราะอย่างว่ามีปัญญาใส่สติและปัญญาคลองด้วยสัตวาจาใจผู้บังเกิดข้างคุณงามความดีแต่สิเกิดเป็นพุทธมกะมหายานด้วยพุทธองค์ธรรมองค์สัง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละมื้อนี้ก็อยากให้มีผู้โชคดีสุผู้สุคน มีบุญญาธิการสุผู้สุคน
เอฟซีที่
แสวงทรัพย์ก็ให้เกิดทรัพย์แสวงสุขให้เกิดสุขแสวงลาภก็ได้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ โดยคู่โดยความที่มีวิริยะมหาพุทโธบ่มีผู้ใดที่ว่าเลือกเกิดได้ แต่เฮาก็ยังเลือกปฏิบัติสัมมาญาณได้นะ กับเพียรภาวนาเอา เอาสนาใจเจ้าของได้ความสุขนั่นก็บังเกิด มีปัญญาได้ความสุขนั่นก็บังเกิด ความสุขมันบ่ได้อยู่ที่สารทรัพย์อย่างเดียวเด้อมีทรัพย์ก็ทุกข์ได้เลยลูกแม่นบ่ อ่ามีทรัพย์ต้องมีปัญญานำ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มันจึงสิเกิดมูลฐานขายคุณงามความดี
บ่ว่าแต่ เอฟ ซี ที่บ่ได้เดินทางมาที่เห็นคลิปเนาะค่ะก็ให้ตั้งใจฟังเอานำเนาะค่ะปู่
ฟังให้เลิก ฟังให้ถึงเฝ้าฟังให้ได้ หวยมันออกตัวเดียว บ่มีผู้ใดตรัสรู้ได้ ว่าอันตรงนั้นมันสิเที่ยงแท้แน่นอนส่ำใดลูก
ค่ะ
มันบ่มีหยังที่ว่าเป็นธาตุแท้แก่นสารที่สิบริสุทธิ์ได้ นอกจากปัญญาเฮา
ค่ะ
การกระทำการคล้องเฮา
แต่งวดก่อนนี่ปู่เพิ่นขออันอีหยังก็ปู่ขอไก่หยังก็
มันก็
ขอไก่
ขอไก่
ยังว่าท่านมีผู้มาถวายแม่นบ่จ้า
แม่น
ยังเลย
อ๋องวดนี้เพิ่นขออัน
กล้วยเผือก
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 กล้วยดอนภาษาลาวกล้วยดอน
อืม
คันผู้ใดอยากคันผู้ใดอยากถวายก็อันให้เพิ่นอธิษฐานเอาเนาะปู่เนาะ
แม่นคันเพิ่นได้ก็ให้เพิ่นอธิษฐานย้อนเพิ่นได้
เพิ่นได้
คันเข้าคันได้คันโซกเนาะปู่
ได้
เพิ่น เพิ่นขอ ควายเผือก
กล้วยเผือก
เนาะค่ะ ก็คือเดี๋ยวเรารอเบิ่งนำกัน เวลาจักโมงก็ค่ะปู่
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
บ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้านาที
เก้านาที
นาทีนะคะ
อืม
เอฟซี รอได้เลยเด้อ
โอ้
อ่าพิมพ์รอไว้เลยนะคะ
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
รอไว้นะครับ
แต่ว่าฟังเป็นปริศนา เพราะว่าปู่เพิ่นก็ย้ำว่าฟังให้
ลืม
ฟังให้
กล้องไม่ได้
ให้จับ
จำแล้วก็
ครับที่ตัด
ใจความ
จับใจความให้ได้
ฟังให้ได้ ฟังให้ดี
ฟังให้ได้ฟังให้ดีบ่ายสอง
บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที
สี่สิบเก้า
ค่ะ
ปูที่ ปูบอกเลขเสียงดังๆนี่ ตาจันหรือตาเซเข้ามาปูวันนั้น
เป็นตะปูจันทร์
ตะปูจันอ๋อ
เป็นปู่จันทร์
จันมาให้เนาะค่ะ
ออกมาออกเสียงเลย
ใน
ก็ตอนนั้นเสียงไม่ใช่เสียง โตอีกแล้วเนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
การนี่เป็นปู่เสียงค่อยๆเบาๆนี่อันนั้นได้ยินฮอดสามธงบ่เพิ่นนะ
จะมาเองบอกปู่เวลาเสียงปู่เข้ามานี่จะตาจัน
คือยันตมหายาน ถ้าเสร็จจากพิธีกรรมมหายานโปรดสัตว์ที่นี่เสร็จ คืนนี้จะมีต่อที่ฮันนี่ ถ้าประทับฮันนี่ก็เสียงก็จะเป็นผู้หญิงอยู่ทั้งวัน
อ๋
อืม
โอ้มื้อแลงปู่สิไปต่อแม่ฮัน
อ
อืมเสร็จจากนี่ก็คือเข้าฮันนี่เลย
นี่เนาะค่ะเนาะ
อันนั้นจะเป็นเสียงผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
พอทำแม่นี่เพิ่นพันร่างก็จะเป็นเสียงผู้หญิงเลย
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
เป็นผู้หญิง พูดยังไงก็ไม่ออกเสียงผู้ชายหรอก จะอยู่ผู้หญิงทั้งวัน
ค่ะ
จนกว่าเราจะเสร็จพิธีกรรม
แต่อยู่ที่ภูมิตาเซตาจันยายมีนี่จะ งวดที่ผ่านมาเป็นเสียงผู้ชายเป็นตาจันเนาะค่ะ
อืม
ที่มาให้โชค
เป็นปู่จันทร์
วันนี้เรารอเบิ่งว่าจะเป็นปู่หรือเป็นย่าสิมาให้เนาะค่ะ
ปู่จันทร์ อืมด้วยมัตตมหายานแห่งอนุสงส์ว่าทั้งสามกษัตริย์ตามหามุนีเป็นอนุสงส์แห่งจิตวิญญาณสังขารจะร่วมเป็นกุศลผลบุญหนึ่งเดียวออกมาสิเป็นไผก็ยังบ่ทันฮู้
ค่ะ
เพราะอาจจะเป็นปู่จันตอก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้กสิณเรามาแลกนะแต่เพิ่นร่วมเป็นผู้อยู่หน้าฉากไป
ค่ะ
ก็กสิณตาจันเดิมมาแรงอ่ะเนาะ
ครับ
อืมวันที่ตาจันอาจจะมาอีกเพอกสิณเพิ่น
อืมเพราะเวลาทำพิธีอัญเชิญเนี่ยก็จิตวิญญาณสังขารมีทั้งตัวจริงและตัวหลอก
งวดแรกของปีหกเจ็ด ค่ะ
ปู่กสิณปู่ต้องกสิณให้ลึกให้ถึงว่าการที่จะหลุดออกมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรนั้นเป็นบุญหรือเป็นกุศลเฮาต้องเน้นเพิ่นเฮาต้องไขเพิ่นให้ได้คือกันอันเฮาสิปล่อยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเข้ามาโดยที่ว่าผ่านเฮาโดยตรงไผก็ผ่านได้มันบ่แม่นเพราะว่าเฮามามาหาผู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ
ห้องอยู่นี่อันเป็นยังบุญกายมันได้หางวดคือเพิ่นว่าก่อน
คือปู่ขอไว้หางวดเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็ หางวดนี่ก็สิเป็นงวดที่สี่แล้วมั้ง
งวดที่สี่บ่ปู่
อืม
งวดที่สี่
แม่นบ่
อ้าวแล้วอีก
งวดงวดแรกห้าเจ็ดใช่ไหมล่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อ๋อ
อืม
แล้วงวดที่สองมันก็มาได้สี่ห้าหกกับอะไรสี่เจ็ดหกสี่
ครับเออมันนั้น
มันก็ออกสี่สี่
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้แต่ก็ยังไปได้สามตัวหน้าหลัง
ไปสามตัวหน้าหลังยังไม่
ที่ลูกศิษย์เขาได้เออ
งวด
แล้วงวดที่สามก็มาที่ผ่านมาเมื่อกี้
เก้าเจ็ดเก้า
นี่ก็เป็นงวดที่สี่
โอ้ เหลืออีกสองงวดเนาะค่ะ
เออ
งวดนี้แล้วก็งวดหน้า
เออเพิ่นก็ว่าสิให้ประเดิมหางวดก่อนหันเฮาถือกแล้วมีบุญบันดาลเดี๋ยวเราก็ขยายน้ำให้ไปเรื่อยๆล่ะลูก
จ้ะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ บ่ายสองสี่สิบเก้านาทีนะคะ
อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
รอติดตามเด้อ
ติดตาม